โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา
Made in Thailand วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์รักแท้ของคู่รักที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะครับรับรองต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์ความรักกันในวันนี้เราลองไปฟังเรื่องราวความรักของแต่ละคู่ดีกว่าครับว่าเขามีวิธีการพิสูจน์รักแท้ของกันและกันยังไงก่อนครับ
อ๋อสำหรับพิธีพิสูจน์รักของเราอะนะคะ แค่วันวันหนึ่งเขาทำอะไรดีๆกับเรา แค่นั้นก็พอละค่ะ
อ๋อก็ดูแลกันทุกวันนะครับก็เพียงพอแล้วครับ
ความรักไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจและก็ให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ
คือว่ามีครั้งหนึ่งค่ะเราเคยไปเที่ยวทะเลด้วยกันสองคนนะใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> แล้วทีนี้ก็แกล้งแบบว่าเป็นตะคริวอะค่ะที่ทะเลค่ะแล้วก็เหมือนแบบเรียกร้องความสนใจว่าเขาว่าจะมาช่วยไหมแบบว่าผู้ชายก็เลยแบบว่าอะไรนะวิ่งมา
ก็วิ่งเต็มที่เลยครับวิ่งมาชอบอยากจะให้จมด้วยก็ไม่ใช่ <laughs> อยากจะช่วยเขาเพราะว่าเรารักเขาอะครับผม
อ่าแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็พาไปโรงพยาบาลนะดูแลพบขนมกัน
อืม พาไปโรงพยาบาล
แหมดูนะครับฟังคำตอบของแต่ละคู่นี่ก็เรียกว่าหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ไปเลยครับแต่ว่าวันนี้ครับไทยทึ่งของเราจะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านผางามรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีครับที่นี่เขาบอกว่ามีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่มีกิจกรรมที่จัดให้คู่รักได้มาพิสูจน์ความรักแนวผจญภัยที่ไม่ธรรมดาครับผาดโผนจนทะยานเรียกได้ว่าเสร็จจากกิจกรรมนี้แล้วสร้างความสัมพันธ์ให้คู่รักกันมากขึ้นเลยทีเดียวที่รักกันอยู่แล้วก็จะหวานสวีทเหมือนกับ เป็นข้าวใหม่ปลามันกันอีกครั้งเลยทีเดียวซึ่งกิจกรรมนี้เขาเรียกกันว่าวิวาห์ผจญภัยครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับฟังชื่อก็น่าทึ่งแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเราไปฟังคำตอบกันครับ
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 แล้วที่เราจัดกิจกรรมวิวาห์ผจญภัยขึ้นมา ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจัดตัวนี้ขึ้นมาก็คือเราอยากจะให้คู่รักนี่ก็คือ กลับมามีความรักที่แน่นแฟ้น กันยิ่งกว่าเก่าอาจจะเหมือนกับเริ่มต้นแต่งงานกันใหม่ๆเริ่มรักกันใหม่ๆนะครับ
และนี่ก็คือเครื่องเล่นที่คู่รักจะต้องมาพิสูจน์กันครับโอ้โหซึ่งก็มีด่านกิจกรรมอยู่4ด่านครับแต่ละด่านนี่ก็แสดงถึงการพิสูจน์ความรักของคู่รักเรียกกันได้ว่าทั้งโหดทั้งซึ้งทั้งหวานกันอย่างแน่นอนครับ ว่าแต่แต่ละด่านนี่คู่รักต้องพิสูจน์กันยังไงบ้างล่ะครับ
อันแรกนะครับที่ลูกบอลวิ่งหนีลูกบอลนะครับก็คือก็จะมีการประคับประคองกันนะครับอย่างเช่นผู้หญิงอาจจะวิ่งช้านะครับผู้ชายก็อาจประคับประคองเพื่อให้ความรักนี่ ไปตลอดรอดฝั่งโลชิงช้านะครับก็คือในเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนอากาศนะครับที่มันสูงเคว้งคว้างนะครับซึ่ง เราก็จะประคับประคองกันแฮร์รี่นะครับแฮร์รี่ก็คือก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือ ในเมื่อเรานะครับขึ้นไปอยู่บนอากาศกัน2ต่อ2นะครับเราอาจจะเกิดความคิดอะไรใหม่ๆนะครับให้รักกันมากยิ่งขึ้นนะครับด่านน้ำก็คือให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งให้ความรักนี่คือไปตลอดรอดฝั่ง
เห็นอุปกรณ์ต่างๆที่จัดเตรียมไว้ให้กับคู่รักที่มาพิสูจน์รักกันนะครับก็เรียกว่าต้องทึ่งกันเป็นแถบๆเลยล่ะครับอย่างด่านแรกที่เขามีชื่อว่า Runway of Love นะครับวิ่งหนีลูกบอลยักษ์ครับซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรครับโอ้โหซึ่งคู่รักจะต้องช่วยกันวิ่งหนีให้ทันลูกบอลยักษ์ดูดิครับไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ารักกันขนาดไหนครับ หลังจากคู่รักรอดมาได้ในด่านแรกครับก็ต้องมาเจอกับด่านที่2ครับที่ชื่อว่าวิวาเหินฟ้าครับหรือการใช้โลชิงช้ายักษ์เนี่ยครับซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่วัดใจเลยก็ว่าได้ครับเพราะคู่รักจะต้องยกขึ้นไปอยู่บนอากาศแล้วก็ต้องถูกปล่อยลงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ <laughs> นอกจากนี้ก็ต้องโยนดอกไม้ให้คนข้างล่างรับคล้ายๆกับงานแต่งงานยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับแต่ถ้าไม่ประคองกันให้ดีครับลงมานี่ก็ตัวใครตัวมันละครับ แล้วก็มาถึงด่านที่ต้องบอกว่าเป็นการพิสูจน์ความรักท่ามกลางธรรมชาติแมกไม้แล้วก็อากาศกันจริงๆครับซึ่งด่านนี้มีชื่อว่าพิสูจน์รักเหาะเหินเวหาครับด่านนี้นะครับคู่รักจะต้องขึ้นไปห้อยโหนอยู่กลางอากาศความสูงนี่กว่า 20 เมตรครับเหนือยอดไม้เรียกได้ว่าจะสูงแค่ไหนก็ต้องดูกันไปให้ถึงจุดหมายครับ เห็นอย่างนี้แล้วมันน่าอิจฉาตาร้อนซะจริงๆ
ให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวแซงไปก่อนแล้วก็ตามหลังครับ สลับกันครับ
ส่วนกิจกรรมด่านสุดท้ายครับเป็นกิจกรรมทางน้ำนะครับซึ่งความหินของกิจกรรมนี้ก็คือคู่รักจะต้องวิ่งข้ามหนีโจรสลัดตามด่านย่อยๆอีก4ด่านครับก็เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านด่านนี้ได้ทั้งลุ้นทั้งสนุกทั้งหวาดเสียวครับซึ่งคู่รักไหนผ่านด่านนี้ได้สำเร็จต่อไปในอนาคตก็จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนนั่นเองครับ
เร็วเตรียมโดด เอาโดดโดดโดดฟันตามเร็วเดือสองเอา
โอ้โหถ้าไม่น่าเชื่อเลยครับว่ากิจกรรมการผ่านด่านมาทั้งหมดนี่มันจะมัดใจคู่รักให้แนบแน่นมากกว่าเดิมครับแถมยังสวีทกันออกนอกหน้านอกตากันมากขึ้นอีกก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งและก็สร้างเกราะคุ้มกันการหย่าร้างได้ดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับคู่รักคู่ไหนไม่มีชุดวิวาห์ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะที่นี่เขามีให้เลือกใส่หลายชุดครับไม่ว่าจะเป็นชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือชุดอื่นๆก็มีให้เลือกกันตามชอบใจครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าบ้านผางามรีสอร์ทนะครับนอกจากจะมีสถานที่สวยงามตามธรรมชาติแล้วก็ยังส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้ได้มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะครับและบวกกับความหวานและก็ความโรแมนติกไปพร้อมๆกันอีกด้วยครับดูอย่างคู่รักบ่าวสาวคู่นี้นะครับรักกันมาเป็นสิบสิบปีแต่มาร่วมกิจกรรมนี้มันทำให้ความรักมันสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นหรือเปล่าเราไปฟังคำตอบกันดีกว่าครับ
ฟันหน่อยที่โจรฟันหน่อยฟัน
ก็ที่มาที่นี่ก็ตั้งใจจะมาพิสูจน์ความรักของเราว่าเรายังรักกันดีอยู่ไหมแล้วได้ข่าวว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ คนสองคน ที่ ว่าแฟนเราเนี่ยเขาจะยังรักเราอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ตื่นเต้นกับกิจกรรมที่ได้ทำแล้วเราก็ได้แต่งงานกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับเรา มาก แล้วก็ซึ้งใจแล้วก็จะบอกว่ารักเขาเหมือนกันนะ ก็รักเขาอยู่ ขึ้นทุกวันน่ะรักเขามากๆเขาพยายามเขาเป็นห่วงเราเขากลัวเราจะจมน้ำเพราะเขารู้ว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น เขาว่ายเป็นเรื่องเขาพยายามช่วยเหลือเราอะ
สำหรับแฟนรายการมิสไทยแลนด์วันนี้นะครับเรามีรางวัลมาแจกสำหรับคู่รักคู่ไหนที่สนใจจะมาพิสูจน์ความรักแท้ตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้ครับที่นี่เขาก็มอบบัตรที่พักพร้อมอาหารเช้าแล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมพิสูจน์รักแท้ฟรีนะครับมูลค่า 5,000 บาท 2 รางวัลนะครับเพียงตอบคำถามว่าบ้านผางามรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับโทรมาร่วมสนุกได้ที่เบอร์โทร 0879059506 รับเพียง2สายแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะครับ
ต่อไปนี้ผมจะรักต่ายตลอดไป
ต่ายก็จะรักสาวตลอดไปค่ะ